อีนางกลับมาฮอดสถานีรถไฟเมืองดาแลแล้วพี่น้องตรงนี้เขาก็เริ่มปลูกดอกไม้แล้วเห็นบ่เนี่ยเอาดอกกุหลาบมาปลูก <laughs> รถอ่ารถเมล์มาบ่ายสามสิบห้านาทีค่ะ รถเมล์มาบ่ายสามสิบห้านาที ตอนนี้ยืนอยู่สถานีรถไฟเมืองดาแลเนาะจ้ะเนาะ นี่ มื้อนี้อีนางบ่ได้บอกให้พ่อใหญ่ขับรถออกมารับค่ะ เพราะว่าอีนางมีรถไฟเข้าบ้าน เอ้ย รถไฟว่าซั่น โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกเมียฝรั่งอิหยังวะ <laughs> อีนางมีรถเมล์เข้าบ้านตอนบ่ายสามสิบห้านาทีค่ะ อีนางนั่งรถไฟมาถึงเมืองดาแลนี่ก็บ่ายสองสี่สิบนาที รอประมาณอ่าสามสิบห้านาทีค่ะ แต่ว่าอีนางจะบ่ได้รออยู่สถานีรถไฟดอกเนาะค่ะเนาะ อีนางสิย่างเข้าในเมือง ในเมืองบ้านอีนางนี่จะเอิ้นว่าอ่าในตัวอำเภอหรืออิหยังก็ได้ค่ะพี่น้องคะ เมืองบ่ใหญ่แต่อีนางบอกแต่อีนางพูดว่า ย่างเข้าในเมืองก็ เข้าใจกันง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นเมืองใหญ่หรือเมืองน้อยก็อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เมืองดาแลที่อีนางอยู่นี่เมืองบ่ใหญ่ค่ะ เมืองน้อยๆ แต่ก็มีอ่า โอ้ยเมื่อยแล้วย่างขึ้นมอพี่น้อง <laughs> แต่ก็มีอ่าสองซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะร้านขายยาแล้วก็ kommune ก็คือเทคสำนักงานเขตเทศบาลนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมี อ่าโรงบ่แม่นโรงบ่แม่นโรงพยาบาลเป็นคลินิก คลินิกตรวจคนไข้อิหยังประมาณนี้นะ สำหรับคนที่อยู่อ่าบริเวณนี้มาหาหมอประจำตัวก็ที่คลินิกนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีโรงเรียนมีโรงเรียนอนุบาลแค่นั้นแหละพี่น้อง เออ อีนางสะย่างจาก สถานีรถไฟเข้าในเมือง ดาแลประมาณ สิบนาทีอะย่างสิบนาทีบ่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 ฮอดสิบนาทีดอก แต่คันว่าย่างเล่นย่างหัวคืออีนางตอนนี้ก็ฮอดอยู่สิบนาที <laughs> ขี้คร้านย่างไวพี่น้อง มันย่างขึ้นมอพู้นน่ะ ขึ้นมอสูงเมื่อย พาชมดอกไม้จ้ะ เฮ้พี่น้องเห็นบ่เห็นดอกไม้บ่ดอกไม้ป่าข้างทางงามบ่ มีอ่า แมงวันกำลังกินเกสรอยู่ พี่น้อง ย่างขึ้นไปนี่เนาะค่ะเนาะก็จะเป็น อันนั้นอีนางบ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังอะนะ ตะกี้นี่อีนางเข้าใจว่ามันมันเป็นอันสถานีรถไฟใต้ดิน หรือว่าอิหยังจั่งใดก็บ่รู้คือกันพี่น้อง เออ อีนางจะ เอาเวลาระหว่างรอรถเมล์เข้าบ้านไป ย่างเล่นใน อ่าบูติกซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะไปหาซื้อของขวัญให้หมู่พี่น้องคะ มื้อนี้วันเกิดหมู่หมู่ประเทศตุรกีเนาะค่ะเนาะ เป็นหมู่ผู้หญิงเรียนอยู่ในห้องเดียวกันนั่นล่ะเป็นวันเกิดเขามื้อนี้อีนางบ่รู้ อีนางเพิ่งรู้มื้อนี้ก็เลยว่าเออเดี๋ยว มื้อนี้เลิกเรียนมาสิย่างมาหาเบิ่งเอ่อของขวัญวันเกิดให้เขาสักสักหน่อยพี่น้องคะไอ้การที่เราจะซื้อของขวัญให้หมู่คนมุสลิมเนี่ย แนะนำให้ซื้อเป็นของใช้เนาะค่ะเนาะของกิน ของกินอย่าซื้อเถาะคันว่าเราบ่รู้จักว่าเขากินอิหยังได้หรือว่ากินหยังบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนมุสลิมนี่ กินยากค่ะบ่คือเราพี่น้องบ่คืออีนางอีนางกินได้เบิด <laughs> คันว่าหมู่สิเอาหยังมาให้นี่บ่ต้องถามเด้อกินกินหยังได้บ่เอามาโลดกินได้เบิดบ่ได้ตะกาเด้อพี่น้องค่ะแต่ว่าย้านอด <laughs> ย้านอด <laughs> อีหลีเด้ออีนางเป็นคนที่บ่เลือกกินค่ะ กินได้เบิดซุอย่างบ่กินบ่บ่กินแต่ขี้พี่น้อง <laughs> กินก่อนตายไปเดี๋ยวบ่ได้กินพี่น้องเอออีนางเป็นคนที่บ่เรื่องมากกับการกินเนาะค่ะ แต่ว่าคนมุสลิมนี่มันก็ศาสนาเขาเนาะค่ะเนาะศาสนาไผศาสนามันพี่น้อง ศาสนาผู้ใดก็ ก็อิหยังล่ะ มันแล้วแต่ศาสนาของไผของมันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ว่ากันบ่ได้เนาะค่ะ นั่นแหละพี่น้องก็อย่าซื้อของกินให้เขาเนาะค่ะเนาะก็ซื้อเป็นของใช้ของใช้ในครัวนู่นนี่นั่นอันหยังประมาณนี้นะเดี๋ยวอีนางสิย่างเข้าไปเบิ่งในซูเปอร์มาร์เก็ตว่ามีของใช้อิหยังที่อีนางพอซื้อเป็นของขวัญให้หมู่ได้แหน่อีนางสิเอาไปให้หมู่มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันโอ๊ยนางย่างเหนื่อยย่างขึ้นมอมาพี่น้องย่างย่างไปเว้าไปมันเมื่อย เฮ็ดจะย่างมาฮอดแล้วในเมืองดาแลที่นางอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ตรงเข้าไปนั่นก็จะไปตามทางนั่นก็จะไปตรงเข้าไปอีกหน่อยนึงแล้วก็จะมีทางเลี้ยวทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไปในหมู่บ้านสตามเน็ตเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านของอีนางอยู่ แล้วก็เข้าไปไกลๆสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็จะไปทะลุออกอีกเมืองนึงพี่น้อง <laughs> เนี่ยค่ะ จะถึงแล้วพี่น้องย่างเบิ่งในซูเปอร์มาร์เก็ตเอ็กซ์ตร้านี่แหละพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินในเมืองดาแลนะจ๊ะน้อยๆพี่น้องบ่ใหญ่ดอก ในเมืองดาแลก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตสองซูเปอร์แม่นบ่ฝั่งทางนั้นฝั่งทางนั้นจะเป็นคาเฟ่พี่น้อง คาเฟ่นี่บ่แม่นร้านเหล้าร้านอาหารร้านเหล้าร้านอ่าที่มีคณะตลกมาเล่นเหมือนคำว่าคาเฟ่เหมือนที่เข้าใจกันในภาษาไทยบ่แม่นเนาะค่ะ คาเฟ่ภาษานอร์เวย์ก็คือร้านกาแฟพี่น้องค่ะร้านดื่มกาแฟร้านขายกาแฟร้านนั่งดื่มกาแฟกับเค้กนู่นนี่นั่นเขาเอิ้นคาเฟ่เนาะค่ะเนาะบ่แม่นร้านเหล้าร้านบาร์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คาเฟ่ก็คือร้านกาแฟเนาะจ้ะก็จะมีร้านคาเฟ่มีร้านขายของกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆพี่น้องค่ะ เมืองบ่ใหญ่ดอกเมืองน้อยๆฝั่งไปฝั่งพู้นก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอีกซูเปอร์หนึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตสปาอ่า แล้วก็คอมมูก็คือสำนักงานเขตเทศบาลเนาะค่ะ แล้วก็สถานีรถบัสก็จะอยู่ตรงนั้นแหละนี่นั่งขึ้นไปย่าง ไปรอรถบัสเท่านั้นแหละอีนางย่างเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน เข้ามาเบิ่งของขวัญให้หมู่ค่ะ จักนิดจักหน่อยว่ามาเบิ่งกันว่าสิได้อิหยังเป็นของขวัญให้หมู่เนาะค่ะเนาะ เฮ้ย ที่จริงบักนาวบ้านอีนางก็เบิดแล้วเดะ พี่น้องช่วยเลือกแหน่ว่าสิเอาอิหยังดี <laughs> บ่รู้สิซื้ออิหยังเว้ย ซื้ออิหยังเป็นของขวัญดีวะ มันก็บ่ค่อยมีอิหยังเดะล่ะเนาะ เป็นเครื่องทำขนงขนม หรือจะซื้อเป็นกระทะ กระทะก็เตาบางยี่ห้อก็ใช้นำกันบ่ได้เดะกระทะน่ะพี่น้อง เออ อันนี้เป็นโต๊ะเก้าอี้นั่ง อันนี้เป็นเครื่องครัว ซื้อหยังดีวะ โอ้ย นึกบ่ออก สรุปได้แล้วจ้ะพี่น้อง บ่รู้สิซื้ออิหยังก็เลยได้อันนี้มา เครื่องพาย เครื่องเฮ็ดขนมเนาะค่ะเนาะ เครื่องเฮ็ดขนม เฮ็ดซอส เฮ็ดอิหยัง เพราะว่า อ่า หมู่หนู หมู่อีนางคนนี้เลามักเฮ็ดขนม มักเฮ็ดกับข้าวกินเองพี่น้อง อืม ก็เลยซื้อแบบนี้แหละง่ายง่ายดีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอาไปห่อของขวัญอยู่บ้าน บ่รู้ว่าจะมีกล่องใส่หรือเปล่า <laughs> ย่างไปรอรถเหลืออีกสิบห้านาทีค่ะ รถเมล์จะมา ย่างไปรอรถกัน รายละเอียดหรืออพาร์ตเมนต์อยู่นี่ก็เยอะอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะคนส่วนมากเขาคันว่าในเมืองจักหน่อยหนึ่งเขาก็จะมักอยู่ อ่า เป็นอพาร์ตเมนต์กันเนาะค่ะ พื้นที่ประหยัด แล้วก็จะประหยัดกว่าอยู่บ้านน่ะนะพี่น้อง อืม บรรยากาศในเมืองดาแลบาลีนังเนาะค่ะ เห็นหลังแค่นี้นี่หลายห้องเด้พี่น้อง อยู่กันหลายครอบครัวเด้ เนี่ย เขาจะเอิ้นว่า leilighet หรือบ่ภาษาไทยเข้าใจง่ายๆก็อพาร์ตเมนต์นั่นแหละพี่น้อง อืม เนาะค่ะ อันนี้ก็ซูเปอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกซูเปอร์หนึ่งค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตสปา นี่ พี่น้องเอ้ยว่าสิย่างเข้าไปเล่นในซูเปอร์มาร์เก็ตซื่อๆขนาดย่างเข้าไปเล่นซื่อๆนี่นี่ได้มาอีกแล้วถุงหนึ่ง <laughs> เข้าไปเห็นผักฮ่องเต้น้อยพี่น้องผักฮ่องเต้น้อยเหลือแพ็คละสิบโครนก็เลยซื้อมาสามแพ็ค แล้วก็ไปเห็นอันปูอัดจากปกติแล้วอ่าแพ็คละสิบห้าโครนเหลือสิบแพ็คเอ้ยเหลือสิบแพ็คว่าซั่นเหลือสิบโครนก็เลยไปได้มาอีกสองแพ็คโอ้ยห่าปอบมึง เดี๋ยวมื้อนี้สิกลับไปเฮ็ดสุกี้กินค่ะ เฮ็ดได้ผักอ่าฮ่องเต้น้อยมาแล้วก็นึกอยากกินสุกี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านไปเฮ็ดสุกี้กินกัน ต้มเนื้อเอาไว้กินกับข้าวมื้อเช้า <laughs> กินสุกี้ก่อนนั่งรอรถเมล์ค่ะ นั่งรออยู่นี่ล่ะ ที่จริงป้ายป้ายรถเมล์อยู่ตรงนั้นค่ะ อยู่หน้าอ่าคอมมูเขตเทศบาลสำนักงานเขต นั่งรออยู่นี่แหละอยู่นี่มีโต๊ะนั่งตรงนั้นบ่มีเฮ้ยกลับบ้านไปห่อของขวัญกันพี่น้องรอรถอีกประมาณสิบนาทีเดี๋ยวรถก็มาจ้ะ ค่ะ อั่น คลิปนี้อีนางอยากจะถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่ทางเข้าบ้านอีนางปาก ตรงปากทางเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะ อีนางสิถ่ายให้เบิ่งทางเข้าบ้านอีนางค่ะ มันค่อย มันแคบเนี่ยนี่เด้พี่น้องเห็นบ่มีรถสวนมารถอีกคันหนึ่งก็จะต้องหาหม้องหลบค่ะ มื้อนี้อีนางได้ขึ้นรถเมล์คันใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่คันใหญ่บ่หลายเท่ากับคันใหญ่ในเมืองดอกค่ะ แต่มันก็คันใหญ่อยู่นั่นแหละเนาะค่ะเนาะ รถคันใหญ่ รถเมล์คันใหญ่ก็สามารถขับได้ในเส้นทางบ้านอีนางอยู่ค่ะ แต่ว่าจะต้องเป็นคันใหญ่ขนาดที่จำกัดเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่พี่น้องเส้นทางบ้านอีนางจะมีอุโมงค์น้อยน้อยเป็นระยะระยะเนาะค่ะ แล้วอุโมงค์นี่บ่มีไฟค่ะพี่น้องบ่มีไฟ แล้วก็ถนนบ้านถนนหนทางบ้านอีนางก็บ่มีไฟคือกันค่ะ บ่มีไฟเลยจอดตอนคืนนี่มืดมาก โดยเฉพาะอุโมงค์นี่เราต้องใช้ไฟ ไฟจากไฟรถอย่างเดียวเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ จะมีไฟเฉพาะตรงที่ว่ามี อ่า บ้านคน โรงเรียนอิหยังประมาณนี้ค่ะ จะมีไฟเฉพาะช่วงนั้นค่ะ ฝั่งทางขวานี่จะเป็นเหวลงไปพี่น้อง ส่วนฝั่งทางซ้ายก็จะเป็นเขาสูงขึ้นไปค่ะ ถนนเส้นนี้นี่บางทีก็มีสัตว์ มีเก้ง มีกวางป่านี่ย่างแถวแถวนี้อยู่เดะพี่น้อง มันลงมากินน้ำข้างล่างค่ะ เพราะว่าน้ำ น้ำตรงนี้ น้ำตรง อ่า ขวามือลงไปนี่ ตรงทางปากทางบ้านอีนางนี่บ่แม่นน้ำเค็มเนาะค่ะเนาะ เป็นน้ำจืดที่ไหลมาจากเทิงเขาค่ะ อย่างที่อีนางเคยเล่าให้ฟังว่าหลังบ้านอีนางเป็นน้ำสองแบบ เป็นน้ำสองสายประจบกันค่ะ น้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดเนาะค่ะเนาะ น้ำจืดก็จะอยู่ฝั่งทางปากทางนี่แหละพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้องคะถนนหนทางบ้านอีนางแฮ่งแต่หน้าหนาวตอนหิมะลงนี่แฮ่งแต่น่าย้านพี่น้อง อืม นี่ดีนะที่เขามาเฮ็ดขอบตรงขวามือน่ะพี่น้อง ขอบกันรถตกน่ะ ก่อนหน้านี้บ่มีเดะพี่น้อง เออ ขอบบ่มีเดะ นี่ค่ะทางบ้านอีนางมันก็น้อยน้อยแบบขนาดนี้แหละพี่น้องค่ะ ตอนที่อีนาง ตอนที่ อ่า พ่อใหญ่พาขับรถมาเส้นนี้ครั้งแรกน่ะ โอ้ย อีนางนั่งเกร็งจนเหี่ยวเล็ด แฮ่งแต่ตอนฝึกขับรถพี่น้อง แฮ่งแต่ตอนที่อีนางฝึกขับรถ อีนางฝึกขับ อ่า ถนนเส้นนี้ล่ะ พี่น้องเอ้ย คิดเบิ่งติว่าอีนางสิเก่งขนาดไหน ทางขวามือก็ย้านรถเฉี่ยว ทางซ้ายมือก็ย้าน ก็ย้านเฉี่ยวรถเขาน่ะพี่น้องเห็นบ่ มีรถสวนมาก็อีกคันหนึ่งก็จะต้อง อ่า จอดให้รถอีกคันหนึ่งไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้างั้นก็ไปบ่ได้เนาะค่ะ รถเมล์ก็ขับไป อันนี้รถเมล์เขาขับบ่เร็วเนาะค่ะเนาะ อีนางแค่ก่อความเร็วซื่อซื่อ เพราะว่าบ่งั้นมันสิโดนพี่น้องคะ ถ้าขับรถ อ่า ธรรมดาธรรมดาบ่เร็วบ่ช้า ขับปกติธรรมดาตาม อ่า อ่า สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ถนนเส้นนี้จะขี่ อ่า ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะขับจากบ้านอีนางมาถึงหน้าปากซอยประมาณสิบห้านาทีค่ะ นี่ค่ะ พอมาถึงกลางทางก็จะมี อ่า สะพานเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะพี่น้องมาห่อของขวัญกัน อีนางหากล่องบ่มีกล่องอีหยังเลยค่ะ ก็เลยไปได้ถุงถุงวันคริสต์มาส ถุงใส่ไวน์ <laughs> แต่ว่ามันเป็นถุงกระดาษไหม อีนางได้ของขวัญก็จะมีอันนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ถุงเท้าไหมพรม คู่หนึ่งพี่น้องนี่ ถุงเท้าไหมพรมคู่หนึ่ง จับใส่กล่องโหลด <laughs> ของขวัญของใส่น่ารักน่ารักเนาะพี่น้องเนาะ จับใส่แล้วก็ ห่อแบบนี้โหลดค่ะ กระดาษห่อของขวัญ วางลงไป แสงมันก็จะสะท้อนจักหน่อยพี่น้อง ทางนี้ก็ได้ เสร็จแล้วพี่น้องมาที่นี่ลืมไปว่าจะเขียนอ่าจดหมายนำเขียนการ์ดเนาะค่ะเนาะใส่ไปในนี้เดี๋ยวบ่บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราแกะเอาตรงหัวออก เดี๋ยวเขียนการ์ดก่อนพี่น้องค่ะอีนางก็บ่เก่งภาษาดอกค่ะ <laughs> เขียนการ์ดเขียนการ์ดสักนิดนึง Hurra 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 ภาษานอร์เวย์ก็คือชโยพี่น้อง เขียนการ์ดก่อน นี่เปิดออกมาก็แต้ง Hurra Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen Sultan แปลว่า สุขสันต์วันเกิด Gratulerer ภาษานอร์เวย์ สุขสันต์วันเกิดเนาะค่ะเนาะ ยายก่อนที่นางจะเขียนอีนางอีอีนางลองเขียนในกระดาษแบบนี้เบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะได้บ่พลาด Jeg ønsker deg til lykke med dagen.
Og fremtiden.
Og fremtiden. Og fremtiden. Du er en god venn.
Eller venninne.
Ja, god venn, ok. แปลว่า ฉันขอให้คุณมีความสุขในวันนี้และตลอดไป แล้วก็เธอเป็นเพื่อนที่ดี แน่ พี่น้อง นี่การ์ดเห็นบ่การ์ดให้หมู่ การ์ดให้หมู่เดี๋ยวอ่าอาจจะวาดรูปดอกไม้สักนิดนึง อาณาเขียนชื่อนำ Jeg, jeg må skrive mitt navn inn der. Uh, P H V eller
Du er en god venn. Hi- Hilsen.
Hilsen.
Ja, hilsen.
Hilsen คำว่า H I L Hil.
Hilsen.
Hilsen.
Hilsen, ja. E N. Ja.
I N.
Hilsen Anna.
อืม
Eller bruker du rette Anna på den?
Hilsen Anna. เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เห็นไหม แล้วก็แค่นี้ละอ่า เก็บใส่ซองอู้ปันว่าแจกซอง แจกซองงานแต่งงานบวชให้นอนี่นออืมแค่นี้ค่ะ แล้วก็มาแกะของขวัญเอาใส่ลงไปในนี่ ให้เพื่อนเซอร์ไพรส์โอ้ยอุตส่าห์ติดอันนี้แล้วเออค่อยๆแกะอ้าย จะได้มานอนนี่เนาะ สงสัยก็สิได้แกะเบิดนี่แหละพี่น้องค่ะอื้อ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ผิดพลาดผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยนึง แกะไหมแกะไหมพี่น้อง ติดมา เอาจดหมายใส่ลงไปก่อน หรือว่าจะเอาจดหมายใส่ไปจังสี่ดีวะ นี่ เออเอาใส่ไปแบบนี้ก็ได้พี่น้องนี่ติดไปแบบนี้ก็ได้โอ้ยแสงมันก็สะท้อนจังเลยนี่เอาติดไปแบบนี้ เออเออบ่ต้องแกะบ่ต้องแกะโอ้ย อุตส่าห์ติดแล้วยังงาม
Hva presang har du kjøpt da?
ฮะ
Hva presang har du kjøpt?
Something for cook mat kake. Ikke ikke kake.
Hæ?
Ikke kake ik heb zo denne. Mm. Her. พ่อใหญ่ถามว่าเธอซื้อหยังให้หมู่ว่าซั่นก็เลยเอา เอาตัวอย่างให้เราเบิ่ง พายพายไว้ทำขนม โอ้ย อุตส่าห์ติดยังดีแล้ว อุปกรณ์ก็บ่ค่อยจะอำนวยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นไหม จ้าแค่นี้ก็ได้แล้ว พี่น้อง เห็นปะ ของขวัญ นี่นางจะโอ้ย จะติด จะติดซองเอาไว้แบบนี้ เอาสกอตเทปเบิร์ดแล้ว อันนี้ก็เขียนนี่จักน้อยนึง Gratulerer med dagen สุด เสร็จแล้วจ้าของขวัญหมู่พี่น้อง เห็นปะมื้อนี้นางก็จะเอาไปให้หมู่ ได้ละค่ะของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับหมู่เนาะค่ะเนาะผู้ใดดีกับเฮาเฮาก็ดีตอบเนาะค่ะอ่าหมู่คนนี้หมู่ตุรกีคนนี้นี่เคยให้ของขวัญอีนางวันคริสต์มาสเมื่อปีที่แล้วเนาะค่ะแล้วก็เอาอ่าถุงเท้าแล้วก็ของใช้นิดๆหน่อยๆนี่แหละค่ะเอามาให้ของขวัญแล้วก็เคยชวนเคยชวนอีนางไปกินข้าวอยู่บ้านเลาเนาะค่ะก็เป็นครั้งแรกที่เฮ็ดให้อีนางได้กินข้าวอาหารของตุรกีเนาะค่ะเพราะว่าหมู่อีนางเป็นคนตุรกีเนาะค่ะเนาะนั่นแหละครั้งนี้วันเกิดเลาอีนางก็เลยว่าเอ่อของขวัญนิดๆหน่อยๆเอาไปให้เลาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มิตรภาพที่ดีต่อกันเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นคนไทยนำกันหรือว่าคนต่างประเทศเนาะค่ะเขาดีกับเราเราก็ดีตอบเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอีนางจะเอาของขวัญไปให้หมู่มื้ออื่นค่ะค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มารอลุ้นกันว่ามื้ออื่นหมู่จะดีใจบ่อีนางจะบ่ได้ถ่ายคลิปหมู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขามัก เขาค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวจักหน่อยหนึ่งพี่น้องค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย